ที่วัดนาบุญตำบลหัวทุ่งอำเภอลองจังหวัดแพร่คณะญาติธรรมลำลูกการ่วมทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนบูรณะพระอุโบสถนำโดยนายชาญณรงค์ทวีสุขอดีตสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลำสามแก้วประธานญาติธรรมลำลูกกาและคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม เจ็ดสิบเก้า ปีหลวงพ่อธัมมชโยวัดพระธรรมกาย ส่วนภายในประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยต่อจากนั้นพระสงฆ์ได้ทำพิธีสงฆ์ให้กับผู้เข้าร่วมงานเพื่อความเป็นสิริมงคล หลังจากเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์ผู้เข้าร่วมงานได้ถวายสังฆทานและกองกฐินสามัคคีถวายแก่พระอธิการธันวาจิตตธัมโมเจ้าอาวาสวัดนาบุญเพื่อนำไปสมทบทุนบูรณะพระอุโบสถต่อไป
วันนี้นะครับพาพี่น้องจาก ลำลูกกาและก็ จังหวัดปทุมธานีนะครับมาทอด กฐินที่วัดนาบุญนะครับซึ่ง คณะญาติธรรมลำลูกกาเรา สนับสนุนวัดทอดกฐินวัดนี้มาสี่ครั้งแล้วนะครับครั้งนี้ก็ นำเงินบางส่วนนะครับมาสมทบเพื่อ ปีนี้ ทางวัดนะครับพระอุโบสถ สร้างมานานนะครับภายในพระอุโบสถชำรุดทรุดโทรมนะครับก็เลยนำเงินมาสมทบนะครับแล้วก็ร่วมกับพี่น้องชาววัด นาบุญนะครับที่จะมาร่วมทอดกฐินครั้งนี้นะครับมันก็ยังมีนะครับส่วนที่ ขาดนะครับคือหอฉันนะครับที่เราเคยทำมาแล้วแต่ส่วนข้างล่างนะครับยังขาดอยู่ประมาณ แสนสองนะครับที่จะปรับปรุงทำห้องครัวห้องอะไรเพื่อให้สมบูรณ์กับวัดสาธุชนนะครับที่จะมีจิตเมตตาที่จะร่วมสร้างกุศลให้กับวัดครับพี่น้องที่ชมรายการอยู่นะครับประสานมาที่วัดนาบุญนะครับตำบลหัวทุ่งอำเภอลอง จังหวัด แพร่นะครับติดต่อมาทางตัวกับผมนะครับศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ สอง เก้า สี่ สองก็ได้ชนรงค์นะครับผมจะได้ประสานทางวัดนะครับเพื่อนำเงินมามอบให้ท่านครับ